ช่วยโลกช่วยเรา
สนับสนุนโดย ปตท พลังที่ยั่งยืน
สวัสดีครับ การใช้พลังงานมีปริมาณที่มากขึ้นทุกวันนะครับ อาจเรียกได้ว่าตั้งแต่เช้าเย็นเข้านอนเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นการใช้เครื่องใช้ไฟฟ้านะครับ น้ำ การประกอบอาหาร รวมถึงการเดินทาง กิจกรรมเหล่านี้ล้วนต้องพึ่งพาพลังงานทั้งสิ้น วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปเรียนรู้การใช้พลังงานอย่างคุ้มค่ากัน จะเป็นอย่างไรนั้นไปติดตามชมกันดีกว่าครับ
วันนี้ช่วยโลกช่วยเรา ขอนำเพื่อนๆมากันที่ห้องเรียนการใช้พลังงานอย่างรู้ค่า ภายในศูนย์การเรียนรู้เพื่ออนุรักษ์พลังงานและสิ่งแวดล้อม มูลนิธิ วาย เอ็ม ซี เอ เพื่อการพัฒนาภาคเหนือ จังหวัดเชียงใหม่ เพื่อเรียนรู้การใช้อุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้า รู้จักวิธีการใช้พลังงานอย่างคุ้มค่าค่ะ
ค่ะการใช้พลังงานอย่างรู้คุณค่าเป็นสิ่งที่สำคัญแล้วก็มีความจำเป็นต่อชีวิตประจำวันของพวกเรามาก เพราะว่าปัจจุบันเนี่ยชีวิตของเราจำเป็นที่จะต้องพึ่งพาแล้วก็อาศัยพลังงาน ไม่ว่าจะเป็นพลังงานไฟฟ้าพลังงานน้ำหรือว่าพลังงานอื่นๆ แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยก็เป็นที่ทราบกันดีอยู่ว่าพลังงานที่ใช้แล้วหมดไป หรือว่าว่าพลังงานฟอสซิลเนี่ยกำลังจะหมดไป เพราะฉะนั้นก็จำเป็นที่เราจะต้องใช้ด้วยความระมัดระวัง ใช้อย่างประหยัดแล้วก็ใช้อย่างรู้คุณค่า เพื่อที่จะมีให้ใช้ต่อไปในอนาคตค่ะ
การใช้พลังงานอย่างรู้คุณค่า เป็นสิ่งที่เพื่อนๆช่วยกันทำได้ และยังสามารถนำไปบอกต่อถึงวิธีการใช้พลังงานได้อย่างถูกต้องอีกด้วยนะคะ หากทุกคนหันมาใส่ใจ และใช้พลังงานอย่างรู้คุณค่า พลังงานก็จะยังคงมีให้เราใช้อยู่ค่ะ ที่สำคัญยังเป็นการช่วยโลกของเราอีกด้วยนะคะ ช่วยโลก ช่วยเรา ง่ายๆ ใครก็ทำได้ค่ะ